สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่การบริหารคนในประเทศไทย ควรจะเลือกใช้ Hardware จากตะวันตก แต่ซอฟต์แวร์จากตะวันออกครับ นี่คือหัวข้อที่อยากจะมาชวนคุยชวนคิดวันนี้ครับ เอ่อ ตั้งแต่ทำงานทางด้าน HR มาแล้วจนถึงปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมคิดว่าการบริหารคนในบ้านเราเนี่ย เราเดินตามหลังประเทศตะวันตกมาตลอดนะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาอาจจะมีความก้าวหน้ามากกว่าเราตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมนู่นน่ะ ก็คือเป็นเรื่องปกติครับ เขาดีกว่าเราก็ตาม แต่ถึงเวลาแล้วหรือยังที่บางเรื่องเราไม่ต้องตามเขาก็ได้ เพราะตอนนี้หลายเรื่องเขาเริ่ม ยูเทิร์น กลับมาหาเราแล้วครับ เรื่องไหนบ้างที่ถึงเวลาที่เราจะต้องไม่ไม่วิ่งตามเขาแล้วนะ เอ่อ เรื่องการบริหารคนเนี่ยผมขอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะ ส่วนที่หนึ่งผมเรียกมันว่า Hardware Hardware ก็คือระบบการบริหารจัดการคน ที่มีตั้งแต่ระบบการหาคน การวางแผน การออกแบบโครงสร้างองค์กร การ เอ่อ ทำ job description คือระบบต่างๆอ่ะ ถ้าพูดง่ายๆ เราเรียกว่าเหมือนพวก HRM ทั้งหลายอ่ะ ก็คือระบบการบริหารจัดการเรื่องคนเนี่ย โอเค ผมคิดว่าโลกตะวันตกยังไงก็ยังก้าวหน้ากว่าเราอยู่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะออกแบบนู่นนี่นั่น เอาอะไรใหม่ๆมาใช้กับเรื่องการบริหารจัดการนะ เอา Design Thinking เอา Agile เอาอะไรแนวคิดใหม่ๆมาใช้ในการบริหารจัดการอ่ะ ผมเรียกว่าระบบ ผมว่าตะวันตกเขาก็ยังดีกว่าเรา เรายังไม่มีคนที่มาทำวิจัยมาทำอะไรจริงจังกับเรื่องพวกนี้ อันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็อาจจะต้องเอาของเขาอะมาประยุกต์ใช้กับเรานะฮะ แล้วระบบจริงๆอะมันใช้ได้ทั่วโลก อาจจะไม่ต้องประยุกต์ใช้อะไรมาก เพราะว่ามันเป็นระบบเราเรียกมาตรฐานสากลนะ เป็นระบบที่ international สามารถเอาไปใช้กันได้ เราแทบจะยกมาทั้งเทมเพลตมาใช้ได้เลย แต่เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ ผมจะขอพูดในเรื่องที่เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์แล้วกันนะครับ ซอฟต์แวร์หมายถึงคือการพัฒนาสิ่งที่อยู่ภายในตัวคน เดิมทีอ่ะเราก็เห็นแค่เรื่องของการพัฒนาและฝึกอบรมนะ ก็คือเป็นเรื่องทักษะ เป็นเรื่องความรู้ เป็นเรื่อง เอ่อวิธีคิดอะไรต่างๆในการทำงานเท่านั้นเองนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยซอฟต์แวร์เรื่องการบริหารคนผมคิดว่ามันก้าวหน้าขึ้นไปเยอะกว่านั้น ซึ่งตอนนี้โลกตะวันตกเองก็เริ่มที่จะวกกลับมาหาเราแล้ว เราจะเห็นว่าหลายบริษัทในตะวันตกก็เริ่มนั่งสมาธินะ ถามว่าบ้านเราหลายบริษัทนั่งสมาธิกันมาตั้งนานแล้ว แต่ทางโน้นก็เพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งมาถึง จริงๆเราถึงมาตั้งนานแล้ว ในสมัยก่อนบริษัทไหนนั่งสมาธินี่โอ้คนก็มองอันนี้ศาสนาจ๋าเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ โอ้โหโลกตะวันตกก็ทำกันใหญ่เลย เขาเริ่มพูดถึงเรื่องของ work life balance แต่ว่าบ้านเราจริงๆมัน work life balance กันมาตั้งนานแล้ว แต่เราอะทำให้มันไม่ balance มาเอง สมัยก่อนการทำงานในองค์กรกับการใช้ชีวิตคนเราไม่ได้มีความแตกแยกอะไรกันขนาดนั้นนะครับ บางครอบครัวก็มาทำงานในบริษัทเดียวกันกันทั้งครอบครัวมันมันเขาเรียกว่ามันกลมกลืนไปหมดแล้ว ทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตในงานคนไทยไม่ได้แยกขนาดนั้นตั้งนานแล้ว แต่พอเราไปตามหลังเขาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องงานก็เรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว แต่ตอนนี้ฝรั่งกลับตัวมาเป็น work life balance เราก็มากลับมา work life balance เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ แล้วในอดีตเนี่ยที่เราไปตามเขาในเรื่องซอฟต์แวร์ เพราะว่าตะวันตกเนี่ยเขาจะใช้เรื่องเราเรียกว่าจิตวิทยานะเข้ามาในการบริหารหรือจัดการกับเรื่องภายในของคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงจูงใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรอบความคิดวิธีคิดของคนนะอันนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาที่เอามาใช้ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก้าวหน้ากว่าเรา เพราะก็มีเรื่องวิจัยมีอะไรเยอะแยะนะแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า บ้านเรายังมีอะไรที่สูงกว่าจิตวิทยา ผมขอเรียกมันว่าจิตวิญญาณแล้วกันนะ ตะวันตกเนี่ยผมคิดว่าสูงสุดของเขาในการบริหารโลกภายในของคนก็คือเรื่องจิตวิทยาครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาเรื่องอะไรก็ตามนะ มันก็แค่ coaching counseling ก็คืออยู่ในหมวดของก็เรียกว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องตรรกะในแง่ของเขาเรียกว่าเงื่อนไขนะที่มาตั้งให้คนทำนั่นไม่ทำนี่ทำนี่ไม่ทำนั่นอะไรเงี้ยเป็นเป็นเงื่อนไขที่ในแง่ของการตั้งสิ่งเร้าหรืออะไรต่างๆของคนเพื่อสร้างแรงจูงใจ แต่ผมว่าโลกตะวันออกเนี่ยเราสูงกว่าจิตวิทยา ผมขออย่างที่บอกว่าขอเรียกมันว่าจิตวิญญาณแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเออมันต่างกันยังไง ระหว่างจิตวิทยากับจิตวิญญาณนะครับ ซึ่งบางทีฝรั่งก็งง เพราะเขาเข้าใจแค่จิตวิทยาแต่เขาไม่เข้าใจจิตวิญญาณ เพราะจิตวิญญาณอธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้นะครับ จิตวิทยาอธิบายด้วยเหตุผลได้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าลองดูซิว่ามันมีเรื่องไหนบ้างที่เราควรตามเขาไป เพราะว่าเขามีดีกว่าเรา มีเรื่องไหนบ้างในการบริหารคนที่เราคิดว่าเราตามเขาไปสักครึ่งนึง ที่เหลือเรามาทำเอง มีเรื่องไหนบ้างในการบริหารคนที่เราคิดว่าตามเขาไปเขาก็ยัง เขาเรียกว่า ยังมาเรียนรู้จากบ้านเราอะเออเราอะเป็นเจ้าของต้นตำรับทำไมเราต้องไปเรียนจากเขาอะอะไรเงี้ย ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะชกมวยอย่างเงี้ยเออถ้าผมจะชกมวยสากลผมคงไปเรียนจากตะวันตกเนาะ แต่ถ้าผมจะชกมวยไทยผมทำไมผมต้องไปเรียนกับฝรั่งก็อาจจะต้องลองดูว่ามีเรื่องไหนบ้างที่บ้านเราอะเก่งกว่าเขาจิตวิญญาณอะมันยังไงมันก็เหนือกว่าจิตวิทยาสูงสุดของตะวันตกที่เขาใช้ในการบริหารคนเป็นจิตวิทยาผมคิดว่าโอเคเราเรียนกับเขาเหอะจิตวิทยาเขาเก่งกว่าเราแน่ แต่พอสูงจากกว่าจิตวิทยาเนี่ยผมคิดว่าเรากลับมาเรียนที่บ้านเราเถอะบางเคสที่ฝรั่งงงไม่เข้าใจนะอ่ะสมัยผมทำงานแล้วกัน สมัยที่ผมทำงานบริษัท ฝรั่งจากออสเตรเลียเขางงกับชีวิตเรามากเราเข้างานแปดโมงนะครับแต่ที่โรงงานเนี่ย เราให้พนักงานมาเข้าแถวหน้าโรงงานตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ครับ เพื่อมาออกกำลังกายหน้าเสาธงครับฝรั่งงงเฮ้ยอยู่ทำได้ไงวะ ถ้าเป็นบ้านมันทำไม่ได้ เข้างานแปดโมงแต่ให้พนักงานมาก่อน เจ็ดโมงสี่สิบห้า โอ้โดนโวยตายแน่เลยก็บอกมันเหมือนไม่มีเหตุผล ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลโอ้โหเขาแบบไปไกลมาก ซึ่งไอ้พวกนี้ผมเรียกว่ามันไม่ใช่จิตวิทยามันเป็นจิตวิญญาณ คือสิ่งที่ไม่มีเหตุผลแต่คนทำตามได้ครับ อ่ะผมอยากให้เห็นถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาครับ คืออะไรก็ตามที่เราทำด้วยความเชื่อความศรัทธาบางทีมันไม่ต้องมีเหตุผลนะครับไม่ต้องมีเหตุผลอธิบายใครว่าทำไม เอ่อทำไมคุณต้องไปขูดเลขที่ต้นไม้ทำไมคุณไปยกมือไหว้ต้นไม้ทำไมคุณต้องเป็นอย่างนี้บางทีมันอธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้ นะเพียงแต่ว่าในแง่ของจิตวิทยามันก็มีสองเขาเรียกว่าสองแนวนะเออแนวที่แบบงมงายกับแนวที่เขาเรียกว่ามันคือมันคือสัจธรรมจริงๆในชีวิตอะไรเงี้ยครับ คนก็ไปตีความว่าพอจิตวิญญาณปุ๊บก็กลายเป็นเรื่องงมงายหมดไม่บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่สูงกว่าจิตวิทยาที่มันอธิบายด้วยสัจธรรมนะครับถ้าใครศึกษาพวก ธรรมะขั้นสูงหน่อยอย่างเงี้ยที่ไม่ถึงกับแบบโอ้หลุดโลกแต่เป็นธรรมะที่เหนือกว่าจิตวิทยาหลักการที่ เราเถียงไม่ได้แต่มันอธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยามันอาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงหรือ บางที ทฤษฎีตะวันตกก็ใช้ไม่ได้กับบ้านเรา มีพนักงานโรงงานคนหนึ่งเขาเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น เขาขอหัวหน้าขอลาไปช่วยแม่ทำนาประมาณ เดือนหนึ่งหรือสองเดือนเนี่ย หัวหน้าก็บอก ไม่มีกฎระเบียบแบบนี้ไม่มีลาหนึ่งเดือนสองเดือนไปช่วยแม่ทำนาไม่มีลาก็ลาออกเลย เชื่อไหมเขาลาออกครับ ฝรั่งเลยไปคุยฝรั่งงงมากเฮ้ยทำไมยูลาออก แล้วไปทำนาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เขาบอกก็ไม่รู้บางปีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ข้าวมากิน เฮ้ยแล้วทำไมยูไม่เอาเงินเดือนสี่หมื่นเนี่ย เอาไปสักหมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่นก็ได้เอาไปส่งไปให้แม่จ้างคนช่วยแม่ทำนาเออนี่คือเหตุผลแต่ถามว่า มันใช่จริงป่ะบ้านเรามันไม่ขนาดนั้นบ้านเรามันคือสูงกว่าเหตุผลอะ มันคือจิตวิญญาณถามว่าทำไมไอ้คนคนนี้มันถึงยอมลาออกทิ้งเงินเดือนสี่หมื่นกลับไปช่วยแม่ทำนาแล้วก็ตกงานแล้วก็หางานใหม่ครับเพราะว่า ความกตัญญูมันคือสิ่งมีคุณค่าต่อชีวิตมากกว่าเงินเดือน สี่หมื่น บาทถ้าเกิดปีนี้ไอ้คนนี้ไม่กลับไปช่วยแม่ทำนาเกิดบังเอิญ แม่ทำนาคนเดียวแม่เป็นลมล้มชักตายคาทุ่งนาเป็นไงครับ โอ้โห มันประทับตาในจิตใจไอ้ลูกคนนี้ไปตลอดชีวิตแน่ๆจะเงินเดือนห้าหมื่นแสนนึงก็แก้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ซึ่งบางทีก็เรียกว่านอกเหนือจากเหตุผลคือจิตวิญญาณมันคือสิ่งที่นอกเหนือเหตุผลเหตุผลอธิบาย ไม่สามารถอธิบายได้หมด ไม่สามารถอธิบายได้เคลียร์ไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแบบ คนที่มีจิตวิญญาณเรื่องนั้นได้นะครับเราเรียกว่าเหมือนคุณค่าเนื่องจากว่าจิตวิทยาเนี่ย ผมคิดว่ามันสูงสุดมันคือการบริหารคนด้วยกลไกทางจิต ซึ่งส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของเงื่อนไขหรือ condition ในการที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างนั้น แต่พอมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณมันคือเรื่องที่ไร้เหตุผลแต่มันไม่ได้ไร้สาระมันเป็นเรื่องความเชื่อมันเป็นเรื่องศรัทธามันเป็นเรื่องบารมีมันเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถอธิบายได้นะครับแต่มีความหมายต่อชีวิตเช่นมีคนปลูกต้นไม้ทั้งวันทั้งคืนปลูกไปเรื่อย เหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ เหตุผลทางสังคมก็อธิบายไม่ได้อธิบายไม่ได้ทุกอย่างแต่ มันคือสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตวิญญาณของคนคนนั้นนะครับอันนี้ก็คือความต่างของระหว่างจิตวิทยากับจิตวิญญาณเนาะ อยากจะถามว่าเออเป็นไปได้ไหมที่ วันนี้ โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วแล้วก็โลกตะวันตกเรียกว่าทฤษฎีไหนศาสตร์ไหนในเรื่องการบริหารคนเนี่ยตอนนี้ฮาร์ดแวร์มันเต็มหมดละ ตอนนี้โลกตะวันตกเองก็เริ่ม ยูเทิร์นหรือ หันกลับมา เติมเต็มเรื่องของโลกภายในของคนเราอาจจะได้ยินเรื่อง learning organization เราอาจจะได้ยินเรื่อง ศาสตร์ต่างๆถ้าเรากลับมาดูจริงๆหลายเรื่องอะ บ้านเรามีอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถจัดระบบให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ออกมาเป็นทฤษฎีออกมาเป็นชื่อเรียกแบบบ้านเขาได้ครับ แต่พอนั่งดูลึกๆถึงแก่นของมันจริงๆอะหลายเรื่องเนี่ย มันอยู่ที่บ้านเราหมดแล้ว แต่เพียงแต่บ้านเราขายไม่เป็น บ้านเราถ่ายทอดไม่เป็นมันเป็นความสามารถส่วนบุคคลมากกว่า ผมว่าปราชญ์ชาวบ้าน พระ ผู้นำชุมชนอะไรก็ตามผู้นำจิตวิญญาณบ้านเราเนี่ย หลายคนเนี่ยผมคิดว่ามีจิตวิทยาสูงกว่า จิตวิทยาทางทฤษฎีที่วิจัยมาเพราะมันเป็นจิตวิทยาที่เกิดจากภาคปฏิบัติจริงๆ เพียงแต่ไม่สามารถที่จะเอาไปสอนจะเขียนเป็นตำราไม่ได้นะมันเป็นความสามารถส่วนบุคคล แต่จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะ ใช้หลักการในการดึงออกมาได้แต่มันไม่มีใครทำเพราะว่ามันช้าแล้วก็ เราก็ชอบถามกันว่ามีอะไรนะหลักการวิชาการอะไรรองรับไหมอะไรเงี้ยบางทีมันก็กว่าจะได้เนาะนานแล้ว แต่ถามว่ามันได้ผลไหมบางทีอ่ะสมมติคนบางคนเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำได้ผลมาเยอะแยะมากมายแต่พอจะเอามาขึ้นเขาเรียกว่าเป็นตำรับตำราก็ มีผลการทดลองไหมมีการวิจัยไหมมีการเก็บหลักฐานไว้ไหมว่าหายกี่คนเป็นยังไงโอ้โหมันกว่าจะได้คนมันก็เลยขี้เกียจมา ทำคือคนที่อยากใช้ก็ต้องการ อะไรนะการรองรับไอ้คนที่อยากถ่ายทอดก็บอกก็ไม่ได้ขอตำราวิชาการอะไรนี่ก็ก็ถ้ายุ่งยากขนาดนั้นก็ไม่ต้องก็ได้เอาเฉพาะคนที่ศรัทธานะครับเราลองมาดูว่าเราควรจะพัฒนาซอฟต์แวร์ในการบริหารคนในซีกโลกตะวันออกของเราเนี่ยนะครับโดยดูเรื่องอะไรบ้างเช่นเรื่องวัฒนธรรมองค์กรผมคิดว่า ถ้าเราทำกันจริงจังนะเรื่อง core value เรื่องวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย คนไทยได้เปรียบ คนทั้งโลกครับ พื้นฐานของการเป็นเกษตรกรพื้นฐานของความเป็นชุมชนความเป็นท้องถิ่นความเป็นเครือญาติ เรามีเพียบอะครับการที่จะพัฒนาเรื่องไอ้ corporate culture core value ผมคิดว่าอย่าไป copy ของใครมาเลย นะบางบริษัทนี่แทบจะไป copy ของตะวันตกมาสุดท้ายมันไม่เหลือความเป็น วัฒนธรรมของไทยอยู่เลย นะไปทำเรื่องซึ่งเช่นเรามีเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจมันไม่เป็น ที่ core value ขององค์กรกลับไปเอาเรื่อง teamwork เรื่องนู่นนี่ซึ่งบางทีมัน มันก็อาจจะฝรั่งจ๋าไปหน่อยจริงๆอะผมคิดว่าไอ้ความมีน้ำใจนะการช่วยเหลือซึ่งกันและการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันนี้เผลอๆมันดีกว่าทีมเวิร์กตั้งเยอะ ทีมเวิร์กมันเป็นเหมือนกับว่า ฝรั่งต่างคนต่างอยู่แล้วก็เออ แต่ละปัจเจกคนมันทำงานร่วมกันต้องเชื่อมต่อแต่ของเรา คนเกิดมามันก็มีสายสัมพันธ์ผูกพันกันเอาข้าวปลาไปแลกกันตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนละ ทุกบ้านก็มีความผูกพันพวกนี้อยู่แล้วมัน ผมว่ามันเป็นเรื่องพื้นมากอะไรเงี้ยเอามาต่อยอดตรงเนี้ยเผลอๆยังดูดีกว่านะครับ แล้วก็ ปรัชญาหลายเรื่องของ ตะวันออกเนี่ยผมคิดว่ามันลึกซึ้งกว่าจิตวิทยา เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันเข้าลึกไปถึงจิตวิญญาณ มันเข้าไปถึงอ่ะตอนนี้ถ้าใครรู้จักเรื่อง growth mindset เรื่อง fixed mindset จริงๆบ้านเราอ่ะ มันเข้าไปมากกว่า กรอบแนวคิดแล้วมันคือความเชื่อทัศนคตินะ จิตวิญญาณที่มันสูงกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วจริงๆเราอ่ะมีพื้นฐานเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วทุกคนไม่ว่าศาสนาไหนผมว่าทางตะวันออกเนี่ยมันเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญกับเรื่องจิตใจคนมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยอย่างที่ผมเน้นว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดูจะไร้เหตุผลนะในแง่ของคนทั่วๆไปแต่จริงๆมันไม่ไร้ความหมายมันไม่ไร้คุณค่าและมันไม่ไร้ความรู้สึกนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราเนี่ย จะลุกขึ้นมา เรื่องคนนะ ฝั่งฮาร์ดแวร์ผมคิดว่าเดินตามก็ไปเถอะเขาเก่งกว่าเรา แต่ฝั่งซอฟต์แวร์ถึงเวลาแล้วหรือยังที่บ้านเราอะ เมืองไทยอะจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกในเรื่องของการ พัฒนาและติดตั้งซอฟต์แวร์ในการบริหารคนที่ต่อยอดจากจิตวิทยาขึ้นไปสู่จิตวิญญาณ ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ผมคิดว่า ก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราไปเผยแพร่ศาสนาแล้วคนต่างประเทศฝรั่งมาบวชไม่ยอมสึกนะ หรือเหมือนกับที่เราเผยแพร่ศิลปะมวยไทยเผยแพร่นวดแผนไทยอาหารไทยออกไปทั่วโลกแล้วคนก็มาเรียนรู้จากเรา ผมคิดว่าเรื่องการบริหารคนเราก็ไม่น่าจะแพ้ใครครับ อย่างที่บอกว่าจริงๆเรามี ศาสตร์ขั้นสูงอยู่เพียงแต่ว่าไอ้ศาสตร์ขั้นพื้นฐานน่ะเราอาจจะยังทำไม่ค่อยดีศาสตร์ขั้นสูงมันก็เลยดูแบบห่างไกลกับตัวเรามากเกินไปหน่อยนะครับแล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือเท่านั้นเองนะครับ ก็อาจจะต้องลองมาออกแบบดูอาจจะต้องแบ่งออกเป็นสักก็เรียกว่าสามสเต็ปหรือสามขั้นตอนนะสำหรับการ พัฒนาและติดตั้งซอฟต์แวร์ในการบริหารคนเนี่ย โดยเน้นเรื่องจิตวิทยาและจิตวิญญาณเนี่ย ก็คืออันดับแรกเลยขั้นตอนแรก เราคงต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องพื้นฐานของจิตใจของคนนอกเหนือจากเรื่องความรู้ทักษะในการทำงานก็คือ เรามาปูพื้นฐานจิตใจของคนใน องค์กรเนี่ย ให้มัน แน่นแน่นก่อนไหมมั่นคงก่อนไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมาธิ ความสมดุลของชีวิตงานชีวิตครอบครัว การให้ความสำคัญหรือการให้คุณค่ากับตัวเองกับครอบครัวกับองค์กรอันนี้ผมเรียกว่าเป็น ถ้าเป็นปัจจัยมันเหมือนเป็นปัจจัยสี่แต่อันนี้คือมันปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของจิตวิญญาณก็คือปูพื้นให้ทุกคนสามารถบริหารจัดการอารมณ์จิตใจของตัวเองการจัดการความทุกข์ความสุขของตัวเองได้ก่อน คงไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมหรอกแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ ขั้นพื้นฐานอะ ถ้าเป็นถ้าเป็นสาย ทำงานก็เหมือนกับ on the job training อ่ะเออก็คืออ่ะฝึกให้ทำงานเป็นอ่ะ แต่ขั้นแรกของเรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตวิทยาผมคิดว่าฝึกให้บริหารชีวิตตัวเองเป็นนะครับอ่านี่ผมคิดว่าขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองก็คือ เราเรียกว่า ลองดึงเอา พลังที่อยู่ในตัวคน จะเป็นจะเป็นพลังกายพลังจิตพลังอะไรไม่รู้ลองดึงออกมาเพื่อทำอะไรครับเพื่อมาใช้สร้างวัฒนธรรมองค์กร เพราะวัฒนธรรมองค์กรมันคือซอฟต์แวร์ในการขับเคลื่อนองค์กร นะคือถ้าซอฟต์แวร์ตัวคนดีคือแต่ละคนมีจิตใจบริหารเขาเรียกว่าโลกภายในของตัวเองได้เวลาเอาคนมารวมกันแล้ว ทุกคนก็จะกลายเป็นอะไรนะ ชิ้นส่วนหรือจิ๊กซอว์ของซอฟต์แวร์ที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรมันก็จะได้วัฒนธรรมองค์กรที่มีความเข้มแข็งมีพลัง แล้วถึงตอนนั้นผมคิดว่าองค์กรมีชีวิตแน่ๆเพราะว่าเราเอาชีวิตของทุกคนซึ่งมีพื้นฐานทางจิตใจเนี่ยเข้ามารวมกันก็จะกลายเป็นองค์กรที่มีชีวิตและก็มีพลัง อันเนี้ยมันตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนได้แน่นอนคือถ้าเป็นในแง่จิตวิทยาเนี่ยเมื่อเงื่อนไขมันเปลี่ยน เขาเรียกว่า เมื่อคอสมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์มันก็เปลี่ยนเช่นบางทีจูงใจคนด้วยวิธีนี้ พอถึงจุดๆหนึ่งคนบอกไม่เอาละ อิ่มไม่อยากได้ตังค์ละอยากได้วันหยุดอันนี้เราเรียกว่าในแง่จิตวิทยาเนี่ยมันต้องปรับเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลา แต่พอในเรื่องจิตวิญญาณบางทีมันไม่ต้องปรับเคยเห็นไหมว่ามีคนบางคนทำงานทุ่มเท กายใจ ทั้งชีวิตไม่เคยแบบ ไม่เคยงอแงไม่เคยต้องเปลี่ยนกติกาเพราะ ได้ใจเจ้านายคือเจ้านายได้ใจ คนเนี้ย ซื้อใจครั้งเดียวใช้ได้ยันเกษียณอายุ อุ้ยทำไมพี่ขยันจังเนี่ยอุ้ย เป็นหนี้บุญคุณเถ้าแก่ถ้าไม่มีเถ้าแก่พี่คงไม่ได้อยู่ถึงขนาดนี้โอ้ยบุญคุณครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต อันนี้ผมเรียกว่า ยั่งยืนแน่ๆแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยจ่าย incentive จ่ายเงินพิเศษจ่ายไปสัก สองสาม เดือนดูดิเดือนที่สี่บอกอ่ะทำไมไม่เพิ่มวะ เอาละเริ่มมีปัญหาเพราะเพราะมันถือว่าเป็นสวัสดิการแล้ว หรือความต้องการมันไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อไหร่ที่เรา เปลี่ยนจากจิตวิทยามาเป็นจิตวิญญาณ มันไม่ต้องอธิบายเหตุผลไม่ต้องมาคำนวณกำไรขาดทุน มันจำตลอดชีวิตครับอย่างที่บอกว่าใครที่มีบุญคุณกับเราเป็นไงจริงๆบุญคุณเราใช้หมดไปตั้งนานแล้วถ้าคิดในแง่เหตุผลนะโอ้ยทำงานให้เขาตั้งยี่สิบปีแล้วเขาช่วยเราครั้งเดียวน่าจะหมดไปแล้วเห็นไหมไม่หมดครับ จำไปตลอดชีวิต ผมเห็นหลายคนแล้ว คือคนที่ช่วยอะถ้าคิดเป็นเป็นมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ ที่เขาช่วยคุณอะมูลค่าเท่ากับแสนเนี่ยตอนนี้คุณทำงานใช้หนี้เขาไปประมาณล้านกว่าแล้วคือถ้าคิดจริงๆอะหมดไปตั้งนานแล้ว แต่พอในแง่จิตวิญญาณมันไม่หมดครับ มันไม่มีวันสิ้นสุดอันเนี้ยผมเรียกว่ายั่งยืนเนาะ เออ ขั้นตอนสุดท้าย ลองเป็นไปได้ไหมที่องค์กรบ้านเราเนี่ย จะกลายเป็น เป็นต้นแบบเป็น best practice เป็นโมเดล ในการพัฒนาและติดตั้งซอฟต์แวร์เรื่องการบริหารคนให้ทั่วโลกมาเรียนรู้กับเราไหม เออเหมือนทั่วโลกมานั่งสมาธิกับบ้านเราไหมเหมือนทั่วโลกมาเรียนมวยไทยกับบ้านเราไหมมานวดแผนไทยบ้านเราไหมทำเรียนอาหารไทยไหม ผมว่าก็ทำได้นะ ด้วยความสามารถศักยภาพแล้วก็สิ่งที่เรามีพื้นฐานอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่น่ายาก ผมเชื่อว่าถ้าคนไทยทำจริงๆอะทำได้ ทำเป็นองค์กรต้นแบบให้เลยว่าเออเนี่ยพนักงานเราเนี่ย มีธรรมะทุกคนนะพนักงานเราดูแลชีวิตดีนะพนักงานเราดูแลครอบครัวดีนะ เอ่อวัฒนธรรมองค์กรของเรานะเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่รวมพลังเอาสิ่งดีๆที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยเอาประเพณีไทยเอาเรื่องหลักธรรมเข้ามาใส่ทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มัน มันมีพลังอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเดินเข้ามาต้องสัมผัสได้แบบไสยศาสตร์อ่ะเฮ้ยที่นี่มีของไว้อะไรเงี้ย เดินเข้ามานี่ต้องรู้สึกแบบรู้สึกได้อ่ะเออมันไม่ต้องแบบมานั่ง present นะว่าที่เราเนี่ยมี core value อะไรบ้างไม่ต้อง present เดินเข้ามามันต้องสัมผัสได้ว่าอืมที่นี่จริงว่ะ ที่นี่มีอะไรบางอย่างผิดปกติจริงเดินเข้ามาเฮ้ยทำไมมันอบอุ่นจังวะเอ้ยเดินเข้ามาทำไมมันรู้สึกเขาเป็นมิตรจริงๆเว้ยเดินเข้ามาทำไมมันเหมือนพี่เหมือนน้องรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ววะอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยจริงๆมันสร้างได้คนไทยมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้ว เอ่อถ้าเป็นฝรั่งผมคิดว่าเนื่องจากชีวิตเขาเป็นปัจเจกคนคือเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไรมันสูงมากการที่จะมาทำพวกนี้มันยากไงเขาก็เลยต้องอาศัยทฤษฎีอาศัยจิตวิทยาอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือผมว่าบ้านเราบางทีพูดคำเดียวก็ทำกันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราไปเจอผู้นำ เอ่อผู้นำอิทธิพลทางความคิดบางทีแค่คนเดียวเป็นแค่หัวหน้างานพูดพูดปุ๊บพนักงานทั้งโรงงานเผลอๆฟังคนนี้คนเดียวก็บอกให้ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาไม่มีเถียงสักคำอะไรเงี้ย เออหรือบางทีบอกเฮ้ยเจ้าของคนเนี้ยถ้าเจ้าของคนนี้พูดนี่เงียบกันทั้งบริษัทอะเชื่อหมดแหละ เพราะศรัทธาไง เออไม่ต้องมีเหตุผล อันนี้ผมคิดว่าลองไปดูนะเป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้เท่าที่พอเห็นมาบ้างก็คือหลายองค์กรบ้านเราเริ่มทำแต่อาจจะยังไม่ได้แบบ ถึงขั้นว่าเอ้ยเราจะ ต้องเป็น best practice ทางด้านนี้เพียงแต่ว่าอยากทำให้องค์กรตัวเองเป็นองค์กรแห่งความสุข อยากทำให้องค์กรตัวเองเนี่ยพนักงานเติบโตไปพร้อมกับองค์กรอยากให้องค์กรตัวเองเป็นองค์กรที่เติบโตแล้วก็มีความยั่งยืนไม่ต้องอาศัยระบบแต่อาศัย ก็เรียกว่าคุณธรรมความดีของคน ที่อยู่ด้วยกันนี่แหละให้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเหมือนพวกประเพณีวัฒนธรรมที่มันส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้โดยไม่ต้องมี work instruction ไม่ต้องมี procedure อะไรกันมากมายนะครับมันอยู่ในสายเลือดนะฮะ ลองดูถ้าองค์กรไหนคิดว่าพอมีประโยชน์ก็ลองไปคิดต่อดูนะครับ เราเรียกว่าคิดใหญ่แต่เราทำเล็กก็ไม่เป็นไรดีกว่าคิดเล็กแต่ไม่ทำอะไรเลยเนาะ โอเค ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามรายการวิชาคนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ